ประกาศข่าวประชาสัมพันธ์เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาปั้มปตท.ดอนยาง ขาขึ้นหาดใหญ่ เปิดรับสมัครพนักงานเข้าร่วมทีมงานแล้ววันนี้ ตำแหน่ง พนักงานประจำร้าน สถานที่ทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาปั้มปตท.ดอนยาง ขาขึ้นหาดใหญ่ คุณสมบัติผู้สมัคร อายุระหว่าง 20 ถึง 35 ปี วุฒิการศึกษาตั้งแต่ม.3 ขึ้นไป ไม่จำกัดเพศ สามารถทำงานเป็นกะได้ ทั้งกะเช้า กะบ่าย และกะดึก มีความรับผิดชอบ ขยัน ซื่อสัตย์ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเอง ที่ออฟฟิศหรือที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาปั้มปตท.ดอนยาง ขาขึ้นหาดใหญ่ หมายเหตุ งดรับสมัครทางแชทหรือช่องทางออนไลน์ทุกประเภท สมัครด้วยตนเองเท่านั้น อย่าพลาดโอกาสดีๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเซเว่นอีเลฟเว่นสมัครก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะครับ